สวัสดีครับ ชาวราศีกัน ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ไพ่บอกว่า ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับ อาจจะมีความเบื่อหน่าย โดยเฉพาะในเรื่องงาน แล้วก็ระวังเรื่อง การโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะครับ จากสังคมเพื่อนฝูง จะเจอคนไม่จริงใจ แต่ถ้าใครมีความรักอยู่ก็ความรักอาจจะเป็นแบบปิดบังซ่อนเร้น หรือไม่ก็เจอรักสามเศร้านะครับ แต่ข้อดีก็คือ ทำงานอาจจะเข้าตาผู้ใหญ่มากขึ้น อาจจะไม่ 100% นะครับ อาจจะประมาณ 60-70% แต่ก็ยังดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ไพ่แนะนำว่าให้ควบคุมอารมณ์นิดนึง แล้วก็มีโอกาส อยู่ตัวคนเดียวอยู่แบบสงบนะครับ ส่วนในทางหลักโหราศาสตร์ เดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวดาวศุกร์ จะย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภเป็นเกษตรที่เรือนศุภะ นะครับ ก็จะทำงานเข้าตาผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ดาวเสาร์ก็ยังเล็งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ ก็ระวังนิดนึง นะครับ ส่วนดาวการงานดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็ยังเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ ก็ ขอให้ควบคุมอารมณ์นิดนึง มาจากเรือนเพื่อนสังคมเพื่อนฝูงด้วยนะครับ อาจจะความคิดเห็นขัดแย้งกัน แต่ดาวพุธดาวประจำตัวเข้าเรือนลาภะนะครับ ก็ยังพอมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้าง ดาวเกตเข้าเรือนการเงิน ข้อดีของดาวเกตเข้าเรือนการเงินที่ผมเก็บสถิติมาก็คือ ดาวเกตเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวเกี่ยวกับการทำบุญ ก็อย่างน้อยก็สละส่วนหนึ่งทำบุญนะครับและอธิษฐานเอา ยังไงรายจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน วิธีแนะนำวิธีแก้เคล็ดของราศีกันนะครับ เท่าที่ผมเก็บสถิติมา ราศีกันห้ามไว้ผมสั้น ห้ามอ้วนก่อนอายุ 45 แล้วก็ให้ไว้เล็บที่นิ้วก้อยนิดหนึ่งนะครับ ถ้ายกตัวอย่างดาราของ ราศีกันก็มีคุณนุ่นวรนุช ดีเจเชาเชา แล้วก็คุณปอยตรีชฎานะครับ ราศีนี้เป็นราศีของ ถือเป็นราศีของผู้หญิงที่ใจดีและมีเสน่ห์ราศีหนึ่ง นะครับ ถ้าทำ3อย่างนี้ได้ อย่าไว้ผมสั้น อย่าปล่อยตัวให้อ้วนเกินไป แล้วก็ไว้เล็บที่นิ้วก้อย ก็จะช่วยเสริมดวงขึ้นมาได้บ้างในระดับหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ราศีกัน ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะครับ ขอบคุณครับ